ได้คนที่ไหนนี่
จะนะ
จะนะเนาะอ๋อนี่เคบับมาจากจะนะโดยตรงเลยนี่ทุกคนดู
งานนี้โดยเฉพาะ
นี่เป็นแป้งอะไรครับ
เป็นโตเตีย
เขาเรียกว่าแป้งตอติยามันมันจะ
อืม
แป้งเคบับเลย
เป็นแป้งเคบับโดยตรง
ใช่เลย ร้อยเลย
อ๋อต้องเอาไปย่างก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ยางมันหอม
นี่ย่าง
ยางมันหอมมันนิ่ม
อันนี้เป็นเนื้อนะเขาดูแบบพรื้แม่ว่าสุกแล้ว
สุกแล้วคือ หอมหอมเกรียมเกรียม
นี่ นี่ โอ้
เนื้อเน้นเน้นเนื้อนิ่ม
นี่ไก่ นี่ไก่สุกแล้วนะ เป็นเนื้อนี่ชิ้นกี่บาทไป
เนื้อหกสิบครับ
เนื้อหกสิบ เป็นไก่
ไก่ห้าสิบ
ไก่ห้าสิบเนาะ
ถ้าว่าผสมสองอย่างเจ็ดสิบ
เนื้อฉ่ำๆเลยค่ะ
เคบับเนื้อเคบับไก่จากจะนะโดยตรง ชื่อร้านอะไรเลยเนาะ
อัฟนานเคบับนี่บัง
นี่อัฟนานเคบับ เคบับตุรกีเนาะ
เคบับอร่อย
มีผักอะไรบ้างครับนี่
กะหล่ำปี
สลัด
ผักสลัดกะหล่ำปีข้าวหมูใหญ่เนาะ
ได้อยู่นี่ สำเนียงผักหอมนิดๆนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อเนาะแล้วก็นี่เป็นไก่
ครับ ร้อยเลย
ใส่ชีสใช่ไหม
ไม่อันนี้ธรรมดา
อันนี้เป็นซอสอะไรไหม
ซอสมายองเนสอันนี้ อันนี้หัวใจหัวใจรัก ขาดตัวนี้ไม่ได้เลย
signature ค่ะ
อ่า เราเราเราเล่นไม่เป็นภาษาอังกฤษ
signature Signature
มาเลยมาเลยแคมอนเลยพี่น้องเออ อืม
อืม
ร้อยมาลองชิมไก่เลย
สลามอะลัยกุมกะ วันนี้มาซื้ออะไรนะ
มาซื้อ เคบับค่ะ
เคบับ
ร้อยร้อยของแก่ร้อย
เคยกินหลายครั้ง
จ้ะเคยกินหลายครั้งแล้ว
วันนี้มาด้วยกันนะ
อร่อยมากค่ะขอการันตีค่ะ
มาซื้อกี่ครั้งแล้วตอนนี้
มาซื้อกี่ครั้งเลยตั้งหมดเด้อมาซื้อทุกครั้งที่ค่าย
อ๋อเนาะการันตี
ใช่ พอตามไปซื้อถึงจะนะอะไรก็ค่ายอยู่ที่จะนะ
ลูกค้านี่มาจากไหนนาเกียน
หนักตะโคนนี่แหละแต่ว่าเวลาเราไปจะนะไว้ไงอ่า ใช่ใช่ใช่
เอฟ ซี ร้านเคบับนะ
ใช่ค่ะเคบับค่ะ การันตีได้ความอร่อยค่ะ
แม่ค่ายมานานหรือยังครับ
ขายมาแปดปีเก้าปีเลย
ประมาณแปดเก้าปีเนาะ มีร้านประจำไหม
มีมีอยู่ห้าแยกจะนะโตรุ่งโตรุ่ง หน้าปเนาะแสงธรรมติดกับร้านจัมโบ้ แวะไปได้ถ้าผ่านไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขายทุกวันตีสองจนถึงตีแปด